ข้อ 1 ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
ข้อที่ 2 คือการห้ามนำมือของเราเนี่ยไปจับหน้าตาจมูกหรือปาก เพราะว่ามือของเราเนี่ยไปสัมผัสสิ่งต่างๆมากมายจึงทำให้สามารถมีเชื้อโรคติดเข้ามาได้
ข้อ 3 หากมีอาการไอจามให้ใช้กระดาษทิชชู่และล้างมือโดยทันที
4. หลีกเลี่ยงเข้าใกล้คนที่มีอาการไอหรือมีไข้
ไอหรือจามบริเวณข้อศอกฝั่งด้านใน ของเรานะครับ เพื่อลดการ แพร่เชื้อไวรัสต่างๆนะครับ
ข้อที่ 6 นะคะ รับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกเสมอค่ะ
ขั้นตอนที่1ค่ะ ก็คือถูหน้ามือแล้วก็ในซอกนิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ถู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 
ขั้นตอนที่ 2 หลังฟอกหลังมือและง่ามนิ้วมือด้านหลังแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย
ขั้นตอนที่ 3 ในการล้างมือนะคะ ก็คือจะเป็นการที่เราฟอกนะคะ ตรงข้อนิ้วมือนะคะทำแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 ฟอกนิ้วหัวแม่มือ
ขั้นตอนที่ 5 ฟอกปลายนิ้วมือ
ข้อ ถูบริเวณข้อมือ
1. เตรียมเอกสารที่ต้องใช้ บัตรประจำตัวประชาชน และผลตรวจโควิด 2. โทรแจ้งหน่วยงานเพื่อรับเรื่องเข้ารับการรักษา บริการสายด่วนเฉพาะกิจ 1668 ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 1669 สายด่วนเฉพาะกิจของกรุงเทพ และสายด่วน 1330 สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ที่ช่วยเหลือผู้ป่วยให้หาโรงพยาบาลได้ 3. งดออกจากที่พักหรือเดินทางข้ามจังหวัด 4. งดใกล้ชิดกับครอบครัวและผู้อื่น 5. แยกห้องน้ำ 6. หากมีอาการไข้ให้กินยาลดไข้และเช็ดตัวอย่างสม่ำเสมอ 7. สวมหน้ากากตลอดเวลา และ 8. แยกของใช้ส่วนตัว ขั้นตอนที่ 1 ล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยก่อนถอดหน้ากาก
ใช้มือทั้งสองข้าง ดึงและดันหน้ากากอนามัยไปด้านหน้า
ข้อที่ 3 นะครับทำตำหนิก่อนทิ้งก็คือเราจะใช้กรรไกรนะครับในการตัดเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้เราและคนอื่นๆรู้ว่า แมสชิ้นนี้นะครับได้ผ่านการใช้มาแล้วนะครับ ตัดตามนี้เลยครับ นี่ และทีนี้เราก็จะพับครึ่งนะครับ ม้วนสัก 2-3 ครั้งนะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะใช้สายคล้องแมสนะครับในการพันนะครับเพื่อไม่ให้มันเนี่ยคลี่ออกมานั่นเองครับ
ข้อ 4 ใส่ถุงรองรับมัดปากถุงให้แน่น
นำหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วทิ้งในถังขยะที่มีฝาปิด หรือว่าถังขยะติดเชื้อค่ะ
หลังจากทิ้งหน้ากากอนามัยลงถังขยะติดเชื้อเรียบร้อยแล้ว ให้ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทันทีครับ
ทุกคนก็ได้ทราบถึงวิธีการป้องกันตัว ขั้นตอนการล้างมือ และวิธีการทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องไปแล้วนะคะ พวกเราสีส้มจากค่าย Youth Southern 2021 อยากจะฝากไว้ว่า ขยะอย่างเช่นหน้ากากอนามัย มีอายุการย่อยสลายถึง 400 ปี และยังเป็นขยะที่มีเชื้อโรคอีกด้วย ดังนั้นเรามาทิ้งขยะอย่างเช่นหน้ากากอนามัยให้ถูกวิธี เพื่อลดขยะและเชื้อโรคบนโลกของเราค่ะ สุดท้ายนี้ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ขอบคุณค่ะ